คนฝรั่งเศสเนี่ยการพูดเรื่องเงินถือเป็นเรื่องต้องห้ามสำหรับที่เนี่ยเขาอาจจะมองว่าเป็นการโอ้อวด ซึ่งคนฟังก็แอบจะมีการมองบนนิดนึง อย่างแรกคือความมั่งคั่งเรื่องเวลา เวลาเนี่ยถือเป็นสกุลเงินที่แพงที่สุดของคนฝรั่งเศส ที่เราชาวเอเชียถูกสอนให้เราทำงานหนักเพื่อเก็บเงิน แต่คนฝรั่งเศสกลับถูกสอนให้เราทำงานหนักเพื่อที่จะได้หยุดงานนะคะและสังเกตไหมคะว่าคนฝรั่งเศสอ่ะเขาจุกจิกจู้จี้มากเรื่องอาหารการกิน ใครปลูกผักทำสวนเลี้ยงไก่กินไข่เองได้คนนั้นชนะประมาณเนี้ยสิ่งที่เขาอวดกันน่ะคือเรามี taste ของการใช้ชีวิตมากแค่ไหน คนฝรั่งเศสยกย่องการขับรถหรูๆหรือว่าการใช้นาฬิกาแพงๆว่าเป็นคนมีความมั่งคั่งหรือเปล่าคำตอบก็คือเปล่าค่ะ เขาไม่ได้ตัดสินกันตรงนี้ แต่เขาก็ไม่ได้เกลียดของแพงนะ เพียงแต่ว่าถ้าเขามีเงินเหลือเก็บเยอะๆอะสิ่งที่เขาจะเลือกใช้อย่างแรกมันจะไม่ใช่วัตถุอะค่ะ แต่มันจะเป็นประสบการณ์มากกว่า สิ่งที่สังเกตได้นะคะ คือถ้าเขาเริ่มที่จะเก็บวัตถุหรือว่ารถหรูๆนาฬิกาแพงๆเมื่อไหร่เนี่ยแปลว่าคนคนนั้นนะเขาเซียนประสบการณ์มาระดับหนึ่งแล้ว บ้านเจนจะเป็นบ่อยมาก มันจะมีการเสิร์ฟไวน์แล้วถามแต่ละคนว่าให้เขาเดาเอาว่าไวน์ขวดเนี้ยผลิตมาจากที่ไหน มันไม่ใช่เรื่องที่จะตอบกันง่ายๆนะคะ เพราะคุณรู้ใช่ไหมคะว่าไวน์ในประเทศฝรั่งเศสอะมันผลิตกันเป็นแบบหลายร้อยเมืองเลย เขาก็สามารถที่จะค่อยๆเรียนรู้และศึกษาแล้วรู้ถึงความแตกต่างของไวน์แต่ละขวดได้ จากประสบการณ์ที่เขาเก็บมา